เริ่มฤดูปลูกมันหวานญี่ปุ่นแล้วนะครับนะนี่ ลุงครับขอมือหน่อยครับ <laughs> สู้ๆนี่ครับ ลุงโหนกเกษตรฟาร์มเริ่มแล้วครับ ป้าครับขอมือหน่อย <laughs> เย้โอเคครับ นี่ครับก็เริ่มเสียบมันตั้งแต่3 โมงนะครับนะตอนนี้ก็ กี่โมงแล้วก็ไม่รู้นะแต่พระอาทิตย์เริ่มลงแล้วครับ เป็นมันญี่ปุ่นนะครับผม นี่ครับฤดูกาลของมันนะครับ อันนี้ก็คือเป็นมันญี่ปุ่นนะครับมีทั้งมันม่วงนะครับ มีทั้งมันม่วงแล้วก็มันเหลืองนะครับ มันเหลืองก็เป็นเบนิฮารุกะนะครับแล้วก็ ส่วนมันม่วงนะครับก็เป็นม่วงโอกินาวานะครับ
อย่าหยุดเลย
เฮ้ย
กำลังจะคุยเลย
คนปลูกก็พอคนปลูกคนถอนก็พอคนถอนเนาะ <laughs> นี่นะครับก็มันม่วงก็เป็นม่วงโอกินาวานะฮะแล้วก็ ส่วนมันส้มนะครับก็เป็นส้มโอกินาวานะครับ ตอนนี้ก็3สายพันธุ์นะครับนะ เหลืองม่วงส้มนะครับผม เป็นมันหวานของญี่ปุ่นนะครับ นี่นะครับบรรยากาศในไร่นะครับในสวนนะสวนลุงโหนกเกษตรฟาร์ม บรรยากาศเย็นสบายครับณเวลานี้ บรรยากาศยามเย็นนะครับ เสียบยอดมันนะครับ
สภาพปลูกมันไปปลูกมันไป แต่รู้แล้วจะมาอะไรทางนี้นะ เนี่ย
<laughs> นี่ครับบรรยากาศยามเย็น <laughs> เนี่ยครับก็มีโค้กมีเป๊ปซี่นะฮะ บรรยากาศยามเย็นนะฮะ